สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาติดตามชม รถไถนะคะ JONE DEERE ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี นะคะ ปลูกอ้อยนะคะ มาดูประสิทธิภาพของ JONE DEERE นะคะ JONE DEERE กับวันนี้นะคะ JONE DEERE กับ NEW HOLLAND ปลูกอ้อยใกล้ๆกันเลยจ้า อันนี้คือ NEW HOLLAND นะคะ NEW HOLLAND ที ที สี่จุดหกห้า กำลังปลูกอ้อยเหมือนกันค่ะ ใกล้กันเลยค่ะ เรามาดูมาเปรียบเทียบกันได้เลย พลังใครจะใหญ่กว่ากัน ตอนนี้นะคะ NEW HOLLAND กำลังมาเลยค่ะ NEW HOLLAND ที ที สี่จุดหกห้า รุ่นนี้นะคะ อ่า เป็นรุ่นใหม่ ออปชั่น ออปชั่น อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จัดเต็มของ NEW HOLLAND เลยค่ะ คือ คือเขาจะทำมาแบบมี มีกระบอกช่วยยกข้างหลังด้วยนะคะ แล้วก็มีเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะคะ อ่า ขับนั่งสบายค่ะ เพราะว่าไร่ธนพรขับดูแล้วจ้า กำลังมาเลยนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ JONE DEERE ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี นะคะ กำลังใส่อ้อยอยู่จ้า เดี๋ยวก็มาค่ะ เดี๋ยวก็ได้ชมกันค่ะ แต่ตอนนี้เราก็มาดู NEW HOLLAND รอกันไปก่อนจ้า มาแล้วจ้า ตัวนี้ตัวใหม่ของ NEW HOLLAND นะคะ ฟังเสียงก็ได้ค่ะ หรือฟังเสียงโบนะคะ ฟังเสียงโบ ดังเร้าใจค่ะ กำลังมาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูไปชมกันใกล้ๆเลยนะจ๊ะ มาแล้วจ้า ชมกันใกล้ๆไปเลย ว่าเขาเป็นไงตัวนี้นะคะ NEW HOLLAND จ้า มาแล้วชมกันใกล้ๆเลยค่ะ ฝั่งทางจอห์นเดียกำลังจะมานะคะ โน่นกำลังมาค่ะ New Holland กำลังจะไปนะจ๊ะ อือหือ เสียงใบมีดชัดเจนมาก จุดจับจุดจับจุดจับนะคะ ไปแล้ว อ่า มาดูร่องของ ร่องของ เครื่องปลูกของ เอ่อ คันที่ New Holland ปลูกนะคะ จะเป็นร่องแบบนี้ค่ะ ร่องกว้างค่ะ ร่องออกกว้างๆนะคะ มาค่ะ ถัดจาก New Holland New Holland ไปแล้วเรามาดูจอห์นเดียกันจ้า จอห์นเดียกำลังจะมาจ้า มาแล้วจอห์นเดีย ฟังเสียงจอห์นเดียนะคะ พื้นที่ใกล้ๆกันเลยค่ะ ปลูกติดๆกันเลย ไร่ธนพรก็เลยได้มีโอกาสมา เอ่อ ถ่ายทำวิดีโอเปรียบเทียบ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะจ๊ะ ว่าระหว่างจอห์นเดียกับ New Holland ประสิทธิภาพของเขาเป็นยังไง มันก็แล้วแต่คนชอบอะค่ะ คนชอบยังก็คือ วันนี้นี่จอห์นเดียเขาเกรดห้านะคะ แต่ว่า New Holland เขาหกห้าไง ก็คือเปรียบเทียบกันดูได้ จอห์นเดียจะใหญ่กว่า New Holland จ้ะ มาแล้วจ้า ฟังเสียงจอห์นเดียนะคะ นี่ มาแล้วสำหรับคนที่ชื่นชอบจอห์นเดียค่ะ เนี่ยเสียงไม่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ จอห์นเดียร์ จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี ค่ะ จอห์นเดียร์ไปแล้ว ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ บางท่านอาจจะชอบ จอห์นเดียร์ บางท่านก็อาจจะชอบ NEW HOLLAND อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต่างคนต่างชอบนะคะ ก็ชอบไม่เหมือนกัน แต่ว่าประสิทธิภาพของคือก็ธรรมดาแหละค่ะ คือรถแต่ละคันมันก็ต้องมีข้อเสียข้อดีที่แตกต่างกันนะคะ อ่า แล้วก็ ก็ท่านผู้ชมก็ดูเปรียบเทียบกัน กันดูก็แล้วแต่คนชอบอะค่ะ ตอนนี้คือ John Deere กำลังไปนะคะ แต่ว่านิว New Holland ไปใส่อ้อยอยู่จ้ะ John Deere ไป New Holland กำลังจะมานะคะ มาแล้วจ้า New Holland ตัวนี้นะคะเป็น เป็นของไร่ธนพร ซื้อมาซื้อคันนี้มายังไม่ถึงปีค่ะ ซื้อมายังยังไม่กี่เดือนเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ พอดีตัวเก่าของไร่ธนพรเป็น เป็น ที ที สามจุดห้าศูนย์ นะคะ ก็เลยมาเปลี่ยนใหม่เป็น ที ที สี่จุดหกห้า คันใหญ่กว่าเดิมค่ะ ฟังเสียงนะคะ มาแล้วจ้า ท่านผู้ชมก็ลองเปรียบเทียบดูกัน ดูกันได้เลยค่ะ ระหว่าง John Deere กับ New Holland อันนี้เสียงของ New Holland นะคะ มาแล้วค่ะ นี่เสียงของเขานะคะ จะได้ยินเสียงโบ โบดังเร้าใจค่ะ มีแต่คนบอกว่าชอบ ชอบเสียงโบเร้าใจดี John Deere เขาก็มีพลังเขาก็ เขาก็มีประสิทธิภาพสูงเหมือนกันนะคะ John Deere New Holland ก็มีประสิทธิภาพเหมือนกัน สูงเหมือนกัน แต่มีข้อแตกต่างกัน แล้วแต่คนชอบอะค่ะ แล้วแต่คนชอบ นี่ค่ะ มาแล้วจ้า ชอบคันไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไร่ธนพรด้วยนะคะ